ว่า ร้อนร้อนร้อน นี่ใช้นี่ดีกว่า ร้อนมาก ร้อนมากเลย ใกล้ ใกล้ จะได้เห็น ใช่ไหม จะได้เห็นชัด ไปเลย เดี๋ยวมันจะกินยากลำบาก ก็ยาก ปฏิ ก็ปฏิ ด้วยพริกป่น ค่ะพี่ๆเพื่อน เส้น วุ้นเส้นห่อเดียวค่ะห่อเล็กๆแต่เครื่องเยอะพี่เพื่อนเนาะใส่เครื่องเยอะๆอร่อย เยอะอร่อยเลย อร่อยแซ่บเวอร์ วุ้นเส้น ห่อเดียวเลย กินคนเดียวค่ะ กินให้หมดก่อนว่ากันให้หมดก่อน ก็ทำเสร็จ ก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็จะได้กินขนม ตัดให้มันสั้นไม่งั้นจะกินกินไม่ได้ มันจะยาวไป เอาสั้น ไม่ให้สั้นเกินมันก็จะฝอยๆเนาะ มันจะ พอดีค่ะพอดี ทำพอดีพอดี ขอบคุณนะคะน้องแบงค์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะน้องแบงค์ขอบคุณนะคะ ปฏิขึ้นแล้วค่ะ ทำเสร็จแล้วลงแล้ว เนาะ มื้อเย็นค่ะมื้อเย็น มื้อเย็น ว้าว ได้ยังนี่เหลือนึง นี่ เสร็จแล้ว เช็ดหน่อยนึง ไม่เข้าเลอะ ไม่เข้าเลอะนี่เห็นไหม ว้าว อืม ห่อเดียวก็เยอะนะ พี่ๆเพื่อน ปกติว่าห่อเดียวห่อเล็กๆเนาะ ว่าห่อเดียวห่อเล็กๆก็เยอะเหมือนกันเนาะยำวุ้นเส้น ว้าว คนเดียว นี่ เยอะเหมือนกันนะ ใส่หมูสับ แล้วก็ใส่ฮอทดอก ใส่หมูสับก็ก็แล้วฮอทดอก แล้วก็ อันนี้ป้าตรีใส่ปรุงเครื่องไปแล้วค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ ก็จะใส่พริกค่ะ ป้าตรีก็จะใส่พริกป่นนะคะ พริกป่น พริกป้าตรีคั่วไว้วันก่อน พริกป่นคั่วไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่พริกป่น เผ็ดหรือเปล่า เผ็ดนะ พี่ๆเพื่อน พริกเผ็ดมาก พริกเผ็ดนะคะ พริกเผ็ดมาก ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเผ็ด เผ็ดเกิน อืม โอ้ ห่อเดียวเล็กๆได้เยอะเหมือนกันพี่ๆเพื่อน ห่อเล็กๆได้เยอะเหมือนกัน ใส่ฮอทดอก ใส่หมูสับ แล้วก็ปรุงเลย ใส่ต้นหอม ต้นหอม แล้วก็ มะเขือเทศ เราเหมือนกินสลัดพี่เพื่อนเนาะ เหมือนกินสลัด